ว้าว ฝนตกก็จะมีรุ้งทันทีเลย ประเทศอันนี้ เออ รุ้งชัดมากพี่น้อง สองรุ้ง สองรุ้งเลย อ้าว คือมาโชคดีแท้ เจอสองรุ้งเลยจ้า เห็นไหม รุ้งที่สองยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ สองเส้น เห็นปะ สองเส้นนะ เส้นที่สองก็ไม่ชัดเท่าไหร่ เออ สวยมากเลยพี่น้อง รุ้งที่สองหาย เหลือรุ้งเดียว เออ เหลือนิดเดียวตอนเนี้ย แปลกแต่จริงนะพี่น้อง เออ หายไปแล้ว รุ้งที่สองหายแวบไปเลย ถ่ายได้แค่นิดเดียวหนึ่ง ตอนนี้รุ้งที่แหลกอะใกล้ก็จะหมดแล้ว เออ แปลก แปลกแต่จริงพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็หายไปแล้ว ไม่เหลือเลย โอ้ มาไวไปไวมากเลยพี่รุ้งน่ะ